วันนี้ข้าพเจ้าจะนำพา,ามมท่าผุทธมมารัชสมเขตบึ่งท่านหลวงพี่นนอะที่ว่ามายากในยามหัวแรงบอ่ึงท่านหลวงนี่อยู่ที่เมืองไซสิทธานครหลวงจันทร์ในส่วนตรงไหนก็จะมีการเนี่ยหมดแข่งรดรดแข่งองเล็กน้อยู้ใหญ่ประมาณนี้พี่นนอะ <c oughs> คือว่าเขามาต้นหัวแรงนี่น่าจะฝนบปรยนี่อยู่ในนองนก็จะมี มีปลาพี่น้องมีปลามีหางนกที่ว่ายอยู่ในต้นยาขาบมีหงางนกมีนกปีปลานี่เเป็นเป็นห้ามสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่โซนุญทรสวัรค์บรรณาวันนี้ข้าพเจ้าจะนำพาท่าบุู้ชมมับสม พึ่งท่านหลวงพี่น้องที่ว่ามายากในยามหัวแรงบึงท่านหลวงนี้อยู่ที่เมืองไซสิทธานครหลวงจันทน์ก็จะไปติดตามทับนสมขบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในซ่องยูทุกสวบัดบรรณาธิการบรรณาธิบดีครับคลิปวิดีโอใหม่มาให้บรรณาธิบมนะครับสมนี่อยู่เบื้องหลังพ้าว่าเองนี่ก็จะเป็นเห็นตึกสูงที่ว่าอยู่เขตเศรษฐกิจบึงท่านหลวงพี่น้องตึกสูงนี่สวยงามจะเห็นรถแล่นวุ่นวันเพื่อ มาในเขตหลวงนี่นี่แหละพระเจ้าจะไปลงในเขตน,น,นั้นมันจะมีผู้คนออกกำลังกายหลายบ่ไปไปขับสูมเพืพร้อมกันี่นอ้อา่านี่รถที่ว่าลำภามอาย่ร้อนได้ขึ้นรถไปพร้อมๆกันไปขับสูมว่มาคนออกกำลังกายหลายบ่อนี่แหละไปทางถึงหน้าถึงและ สมเที่ยวสมออก وم, ออกำบงังกาย การยำางอแรงก็จะเห็นรถนี่จอดอยู่ทางเบื้องขวาเนี่ยเรียกว่า,ปาเป็นรถของผู้คนมาย่างมาเที่ยวออกกำลังกายอยู่ในอ้อมเบึงทัดหลง

กำลังฝากรถินอ่ะได้ห้าสามเจ็ดหนึ่งก็ได้ล็อกคอได้สดัดสามพันสามพัน

จะมีผู้คนมาแหล่งออกกำลังกายหลายเพี่น้องในทุกที่ในราาะยะหมดแหล่งที่สาธารณสุขในระดับจุันน,นี้กำลังอย่างที่น้องอ้ <c oughs> อมคางทางบางหลังบางหน้าก็จะ,จะเห็นผู้คนย่างพี่น้องตอนนี้ขยับเขาจะย่างพรุ่งนี้เลยท่บสมพุ่นไปเบิ่งเบื้องึง้นว่าเขาเจ้า ผลลคนลื่นเด็กน้อยอยู่ตรงนานคนอีกประมาณ1.5กิโลเมตรพี่น้องจะย่างไปถึงจุดนั้นย่างไปเรื่อยๆจุดฮอตเป้าใหม่ <c oughs> ถือว่าในยามนี้คือเดือน2คือว่าเดือนหนึ่งเดือน2นี่คือว่าอากาศนี่มันข้าไหวพี่น้องข้าไหวถ้าเป็นระหว่างเดือนหไปหาเดือน8ปดือว่าในส่วนระยะสัปดาหเดือนนั้นจะเป็น นานค่มเทวบจิตมงเทวาตะวินย่อมควทันจะตกดินทางเส้นนั้นก็จะออกไปสอดดอนก,อก่อยคนอน่นก็ต้องขอควบใจ f c ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวที่ให้การสนับสนุนสดสวัสมิ์มิมา ด้วยดีเสมอมาด้วยผลการศึกดาครับแห่งมนดกใจาในการสาร้สางสรรคคลิปในตอนต่อๆไปที่อง ทางอยู่ตรงนี้เนาะคือว่าได้จะรถที่กับคนกันผู้ใดเอารถใหญ่มาก็สามารถจอดได้อยู่แต่เบื้องนอกหรือส่วนตรงไหนเป็นสถานแบบนี้ โอ้คือว่าหลายพอถูกกันไปหอกนี้ทุกคแขกงที่าแ,าแรนอยู่แน,นนี้ก็เสียเป็นปีแล้วก็ที่แ่นรีเลย ส่วนทางเมืนะ่อกน้านี้พิ่นธิเก็บทีได้ยินข่าวว่าไี้ี่แสบแสบซาวาประมาณนี้แต่ว่าพาเต็มบริเข้าไปไหนไให้ทำผู้ชมได้ครับสมนี่ว่าดี ถ้าผู้ชมเห็นนี่ก็จะเป็นบ่อนสไลด์สไลเดอร์น้ำน้ำเไหลมาแต่ปูนจบกลบดะโปไกลผู้ชมตรวจแลนสไลด์ลงมาที่พี่ี่รอโอกาสน่าจะเอาวิดีโอที่เข้าไปลิ้นแถนในมาให้บรรดาท่าผู้ชมในฮับมพี่น้อเมื่อนี้เธอว่ามายากเลาะลิ้นอยู่ทางมมงนอกนี่ก่อน นี่เป็นจุดสูงปี่รถแข่งเล็กน,น้อยนะนี่คือว่าเป็น บอลที่บอลได้ปล่อยน้ำอยู่บอกน้ำที่มันไหลไปตามพื้นแก้วและสไลด์จนงหอดูแลนี่เมื่อนี้ได้ให้บรรดาทรพสุบเห็นพอเพียงนี้มาิดูดขนาดจะเข้าไปเบื้องไหนเพื่อจะได้เอาวิดูดสวยงามที่ว่านีน่น้ำสไลด์อยู่ตามโฟงเกิงหันพอดีเห็นประหันเกี่ยวเกียวเกลงไปองไปงนลงนน จุดนี้คือว่าเข้าบ่ไอแต่เหนี่อยจงเริ่มจากจุดนี้ไปเพิ่งก็จะเป็นบนจอดรถได้ทางจอดแต่ก็เหนื่อยพี่น้องในส่วนบางนายก็จะมีการเนี่ยหมดแข่งรถรถแข่งคงเด็กน้อยผู้ใหญ่ประมาณนี้พี่น้อง คือว่าเขามาตอนหัวแรงนี่น่าจะคน่บรายต้องเป็นตอนสวยม,มือพักมือพอวันเสาร์วันอาทิตย์น่าจะหลายกว่านี้นนี้ถือว่ามันเป็นวันจันทร์วันมือปกติเนาะคือมื่อวีเป็นวันที่3เดือน2 2วันเสาร์ห้าที่ผู้ค้าเองก็ได้มีโอกาสได้มาย่างเลาะเก็บผักมาให้บรรดาท่านซูมนะครับซุมอนอื่นก็ต้องขอขอบใจเอซีที่ให้การสนับสนุนในซอกสวรรค์นบรรดาด้วยดีเสมอมาเด้อ วันนี้ข้าพเจ้าย่างมาพอดีได้ครึ่งนึกอ่ะพุ่นแหละในจุดปูบริเวณนัน้นว่ากได้ฝากรถจกย่างมาได้ครึ่งนึงก็หมายความว่า1.5กิโลเมตรยังอีกอยู่ประมาณ1.5กิโลเมตรจะไปฮอดจุดเดิมจุดฝากรถจกพี่น้อง ถือว่าในบริเวณทางข้างที่ว่าผู้คนอย,อยู่ในนี้ก็จะเป็นในเขตพัฒนาที่ว่ากําลังจะได้ก่อสร้างตึกขึ้นในบริเวณล,าลาว่าเก่าพิเนาะถือว่าอยู่ในกําลังที่ว่าปรับดินตับทมดินแต่เพื่อนแผนเพื่อนก็จะได้มีการสร้างตึกสูงขึ้นอยู่ในบริเวณลังเก่านี้ ในจุดนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ว่าเป็นสถานที่ที่มีสำนักง,งานองค์การต่างๆถ้าว่ามีการจัดกิจกรรมต่างๆที่ว่ามาหย่างออกกำลังกายโดยเฉพาะแมน่นวันกรรมกรสากลและวันอื่นๆที่ว่าจับหย่างเพื่อสุขภาพก็จะมาเริ่มอยู่ในจุดนี้จุดบริเวณนี้พี่นอ้องนี่จะมีการตั้งจุดที่ว่าเตาฮ้ม้วก็เริ่ม ยางเพื่อสุขภาพอยู่ในบริเวณน,นี้พี่น้องอ้าวตอนนี้ขเจ้าก็ได้ย,ไดย,ย่างมาได้กลายเครื่องแล้วย่างมาได้กลายเครื่องแล้วปันนี้จะย่างต่อไปพี่น้องจุดฮอดจุดที่ว่าฝากรถจักรคนนั้นถือว่าบรรยากาศถือว่าคึกขึ้นพอสมควรเพราะว่ามี ผู้คนก็ได้มาย่างเป็นจำนวนหลายเพราะว่าจะเป็นตอนหัวแรงหรือว่าตอนเศร้าๆก็มีเส้นกันพี่น้องไปยาวต่อนี่เท่าเส้นทางเลี้ยวขวานี่ก็จะเป็นเส้นทางตัดไปเส้นตัดระหว่างโคดันไปหาเมืองน้อยพี่น้องออกท้างซีน,นี้ไปหอด็นตึกใหญ่หัน เดี่ยวซ้ายก็จะไปพุนทันเดียวขวาก็จะไปเมืองน,น้อยี่จุดนี้ ในนองนี่ก็จะมีปลาพี่นนองมีปลามีหางนกที่ว่ายอยู่ในต้นยาขาบมีหางนกมีแ่ปนปลาพี่เนาะเป็นเป็นห้ามติเดเบ็ดทำห,หาปลาอยู่ในนองนี้ บรรดาท่านผู้ชมเห็นนั่นก็จะเป็นตึกอพาร์ทเมนต์ที่ว่าที่พักทือว่าสมัครซื้อหรือว่าเช่าได้อยู่ในจุดนั้นที่บรรดาท่านผู้ชมเห็นมันหลายๆตึกอยู่นั้นทือว่าสมัครมาเช่ามาซื้อได้พี่น้องเป็นเขตเศรษฐกิจบึงท่าหลวงเมืองไซส,สิทธานครหลวงเวียงจันทร์เป็นอย่างใดท่านผู้ชมนั้นก็แม่นเป็นการ เอาวิดีโอคอรอบเขตหรือว่าบริเวณบึกท่านหลวงที่อยู่ในอ้อมหอบมาให้บรรดาานผู้สมมหอดน,นี่มหอดบนฝารถจักรแล้วเดี๋ยวจะทงทางหน้านครอบหอบเกือบ3กิโลเมตรน้ำข้างไปหารถจักรก่อนพี่น้อง